สวัสดีครับ ขอรับเข้าสู่ช่องนายพรานล่าเหยื่อนะครับ วันนี้นายพรานจะพาทุกคนนะครับ มากินกุ้งเผานะครับ นี่ครับ เมนูของเรา เป็นกุ้งแม่น้ำนะครับเอ่อร้านเนี่ยอยู่แถวใกล้คอนโดของนายพรานเลยครับ วันนี้จะกินคู่กับสลัดคอสนะครับ แล้วก็ขนมจีน แล้วก็น้ำจิ้มนี่ครับ ซีฟู้ดรสเด็ดนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นเอ่อพริกสีแดงนะสำหรับส่วนตัวผมชอบพริกสีแดงนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ซีฟู้ดเนี่ยมันก็จะเป็นเอ่อ สีเขียวเนาะโอเค เริ่มกันเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับ กุ้งหนึ่งตัวนะครับ แต่แกะก่อนสักครู่หนึ่ง สุดยอดมากครับนานๆทีจะทำในการกินนะ รอชมมาได้เลยครับพี่น้องทุกๆคน เน้นๆครับบอกเลย นี่ครับใส่กุ้งเข้าไปอย่างนี้นะใส่กุ้งเข้าไปแล้วก็ขนมจีนหน่อยนึงนะครับ น้ำจิ้มอ่ะ ราดเลยครับต้องพูดว่าทำเพลง ทีเด็ดครับเยอะๆอย่างนี้ครับ นี่ครับเน้นๆคำอย่างนี้ครับห่อเขาไว้ปิดไว้ ทำปากกว้างๆเข้าไปหนึ่งสองสาม อือหือ อือหือ สุดยอดครับ อีกอะมอกขนาด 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 เออครับทุกคนสุดยอดมาก กินกับหน่อย อืม สุดมากเลยครับ ยังไงก็เดี๋ยวพาขอตัวไปกินก่อนนะ ถ้าใครนะครับ อยากกินกุ้งแม่น้ำนี้ครับ ทักมาที่เพจนายพรานได้เดี๋ยวแนะนำให้นะครับอร่อยมากนี่ดู เน้นๆเลยนะครับน้ำจิ้มสูตรเด็ดกินกับขนมจีนแล้วก็ผัดสลัดคอนะครับสุดยอดเลย ใครชอบคลิปตัวนี้นะก็คอมเมนต์มาได้นะครับอยากให้นายพรานทำเมนูอะไรกินแบบไหนนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะใครชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้ช่องนายพรานล่าเหยื่อนะครับแล้วพบกัน อี พี หน้าว่านายพรานจะเอาเมนูอันไหน อร่อยอร่อยเด็ดๆมาให้ทุกคนชิมกันครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย see you.